ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง เปิดเพลงอีกเช่นเคยนะครับ แม่ เนสก็จะมาทำการ ทำชุดสีใหม่ให้เจ๊ต่ายนะครับ นี่ดูดู อันนี้รถใหม่ครับ เนี่ยผมก็จะมาทำการ เปลี่ยนชุดสีใหม่ครับดูครับมันเก่ามากครับนี่ ก็สั่งชุดสีมาแล้วครับ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะใส่เดี๋ยวจะใส่เลยนะครับชุดสี มีโอ เอ็ม เอ็กซ์ รุ่น Limited Edition ครับสีแดงขาว เอ้ยแดงขาวขาวดำ เดี๋ยวผมขอตัวถอดอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนถอดเสร็จกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวขอตัวถอดก่อนนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับ เนี่ย เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนโช้คด้วยนะครับเปลี่ยนเป็นไชโยครับ ใส่จากคันโน้นครับคันโน้นคันโน้นใส่ขอบสิบเจ็ดครับ นี่อันนี้อะไรของใหม่ของเก่าเนี่ย เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วก็ดูเลยครับเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรโอ้สวย ถูกใจเจ๊ต่ายเลยนะครับ นะครับคันนี้เดี๋ยวก็ใส่โช้คพอตนะครับผมสั่งมาแล้ว นี่อะไรยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหา เฮ้ยเบอร์สิบสี่เดี๋ยวไปดูตอน เสร็จกันเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ ทำรถเสร็จแล้วไปใช้เวลาไปประมาณ สองชั่วโมงกว่านะครับนี่ดูบรรยากาศเมื่อเช้ามืดมากตอนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากนี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า จะสวยขนาดไหนฟบ อ่าแต่ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ ไอ้ แข้ง แข้งชามอะไรนี่ดู นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีเดี๋ยว ทำเปลี่ยนยางใหม่อะไรใหม่สวยแล้วครับนี่ นะครับ สวยไหมเดี๋ยวขึ้นรูปเก่าให้ดู ไม่รูปเก่า นี่ สีก็จะประมาณนี้ครับเป็น ตัวสีรุ่น Limited Edition ครับของ มีโอ เอ็ม เอ็กซ์ ครับนี่ Limited Edition นี่สวยเลยครับ นี่ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เลยนะครับนี่เป็นโชคด้วย อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเฟิร์สเพจด้วยครับไม่ได้ทำคลิปนาน บ๊ายบาย